สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครน ก็มีข่าวออกมาครับว่ามีการปะทะกันอย่างหนักในเขตบริเวณภาคใต้ของทางยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตของภูมิภาคเคอร์ซอน โดยตามการรายงานในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการให้ข่าวว่ามีการดวลเดือดระหว่างปืนใหญ่ของทางยูเครน กับปืนใหญ่ของทางรัสเซีย ในเขตของภูมิภาคเคอร์ซอน โดยตามแหล่งข่าวเนี่ยกองพลที่ ยี่สิบแปด ของทางยูเครน ได้มีการค้นหาตำแหน่งทางทหารของทางรัสเซีย บริเวณภูมิภาคเคอร์ซอน หลังจากนั้นครับก็ไปเจอกันกับปืนใหญ่ของทางรัสเซีย ก็คือปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีการวางกำลังในทุ่งราบ หากพูดถึง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี ก็เป็นปืนใหญ่แบบลากจูงกระสุนวิถีโค้งของทางฝั่งรัสเซีย เข้าประจำการในกองทัพของสหภาพโซเวียตตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด มันถูกออกแบบและก็พัฒนาโดยมีเป้าหมายเอามาถ่วงดุลกับความสามารถของปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ๆของทางนาโต้ซึ่งในช่วงนั้นครับก็มี เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ของทางสหรัฐ และก็ จี ซี สี่สิบห้า ของทางแคนาดา โดยเจ้าปืนใหญ่ สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี ผลิตอย่างต่อเนื่องในประเทศของทางรัสเซียมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยเจ้าปืนใหญ่อย่างมีสตาร์ บี นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด ตัน ใช้พลประจำปืนเนี่ย แปด นาย ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าสิบสี่ คาลิเบอร์ ระยะยิงไกลสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด เจ็ดถึงแปด นัดต่อนาที หากทางรัสเซียต้องการที่จะเคลื่อนย้ายที่ตั้งของปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี ต้องใช้รถบรรทุก หกคูณหก ล้อ อาทิเช่นพวก อูรา สี่สามสองศูนย์ หรือไม่ก็เป็นพวกรถสายพานอย่าง เอ็ม ที แอล บี ทางรัสเซียเนี่ยมีปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี เป็นจำนวนมาก ซึ่งคาดว่ามีการผลิตออกมาแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กระบอก นับตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตจนถึงปัจจุบัน โดยก่อนหน้านี้นะครับ ทางสหภาพโซเวียตไม่เคยส่งออกปืนใหญ่รุ่นนี้ให้กับทางต่างประเทศ เพราะฉะนั้นครับปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี จะมีประจำการอยู่ในประเทศที่เป็นกลุ่มอดีตสหภาพโซเวียต และส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศรัสเซีย โดยกองทัพรัสเซียนะครับมีประจำการราวๆสองร้อยกระบอก และก็มีสำรองในคลังอีกประมาณหกร้อยกระบอก รวมๆเนี่ยประมาณแปดร้อยกระบอก อีกสี่ร้อยกระบอกก็น่าจะกระจายอยู่ในกลุ่มประเทศอดีตสหภาพโซเวียต ก็กระจายอยู่ในเบลารุสประมาณสองร้อยกระบอก แล้วก็ยูเครนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกระบอก โดยก่อนหน้านี้ครับช่วงที่มีสงครามซีเรียเกิดขึ้นในปีคศสองพันสิบห้า รัสเซียครับได้มีการส่งปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า มีสตาร์ บี จำนวนหนึ่งให้กับกองทัพของรัฐบาลซีเรีย จึงเป็นประเทศนอกกลุ่มอดีตสหภาพโซเวียตประเทศเดียวที่มีปืนใหญ่รุ่นนี้ใช้งาน นอกจากนี้ครับทางรัสเซียยังมีการพัฒนาปืนใหญ่อย่างมีสตาร์บีรุ่นที่มีการใช้กระสุนขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรสำหรับเสนอขายให้ลูกค้าต่างประเทศที่ใช้อาวุธค่ายนาโต้นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับปืนใหญ่อย่าง สอง เอ หกสิบห้า บี มีสตาร์บีของทางรัสเซีย หากเราเห็นในคลิปนะครับก็จะเห็นว่าทางยูเครนนั้นกำลังระดมยิงใส่กองปืนใหญ่ของทางรัสเซีย และบางจังหวะครับก็เห็นว่ากระสุนนั้นตกใกล้ๆกับปืนใหญ่ของทางรัสเซีย นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการปะทะกัน ระหว่างปืนใหญ่ของทางรัสเซียกับปืนใหญ่ของทางยูเครน ส่วนทางรัสเซียเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการยิงสวนออกไปหรือไม่ เพราะอาจจะยังไม่รู้พิกัดตำแหน่งของปืนใหญ่ของทางยูเครนนี่นะครับแสดงให้เห็นว่ายุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ๆอาทิเช่นพวกโดรนครับมันสร้างความได้เปรียบในสนามรบอย่างมาก หากยูเครนเห็นก่อนยูเครนก็สามารถถล่มได้ก่อน หากรัสเซียเห็นก่อนรัสเซียเนี่ยก็สามารถถล่มได้ก่อนเช่นกัน การสู้รบตอนนี้ครับชิงความได้เปรียบจากความสามารถของพวกโดรนด้วย นอกจากนี้ครับยังมีข่าวนะครับที่มีการพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณเกาะงูหรือ Snake Island ซึ่งก็มีการโชว์ภาพถ่ายออกมาหลายๆภาพว่าเกาะงูนั้นถูกโจมตีจากทางฝั่งของทางยูเครนที่ต้องการจะผลักดันกองกำลังของทางรัสเซียให้ออกจากเกาะงูด้วย ก็มีภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมในหลายๆจุดในเกาะงู นอกจากนี้ครับการสู้รบในเขตของดอนบาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเมืองเซเวโรโดเนตการสู้รบเนี่ยยังเกิดขึ้นอย่างหนักรัสเซียครับใช้ทั้งรถถังปืนใหญ่เครื่องบินรบระดมยิงเข้ามาในเขตเมืองเซเวโรโดเนตที่คาดว่ามีกองกำลังของทางยูเครนอยู่ตอนนี้ครับตัวเมืองนั้นมีแต่ความเสียหายการสู้รบนะครับยังคงเกิดขึ้นตลอดทั้งวันโดยทางรัสเซียครับพยายามตีโอบล้อมเมืองเซเวโรโดเนตจากหลายๆทิศทางแม้ว่ารัสเซียนะครับจะโหมบุกอย่างหนักก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดในเขตของเมืองเซเวโรโดเนตได้ยังคงมีทหารยูเครนเนี่ยคอยต่อสู้อยู่ โดยทางรัสเซียครับได้มีการอาศัยความได้เปรียบจากจำนวนที่มากกว่าทางยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพวกทหารและก็อาวุธยุทโธปกรณ์ก็มีการพูดถึงปืนใหญ่ของทางรัสเซียในดอนบาสนะครับว่ามีมากกว่าทางยูเครนถึงหกเท่ายังไม่รวมพวกระบบจรวดลำกล้องพวกเครื่องบินรบและก็พวกรถถังจำนวนเหล่านี้ครับมันเยอะกว่าทางยูเครนมาก หากสถานการณ์นะครับยังคงไปในทิศทางนี้อยู่ก็คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยยูเครนอาจจะต้องสูญเสียเซเวโรโดเนตให้กับทางรัสเซียแต่มันเนี่ยก็ไม่แน่นอนหรอกว่ารัสเซียจะสามารถยึดได้จริงหรือเปล่าเพราะมันคือเรื่องของอนาคตเพียงแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้ครับมันเอ็นเอียงไปทางฝั่งรัสเซียมากกว่ายูเครนนะครับจำเป็นจะต้องพึ่งพาอาวุธหลักๆตอนนี้ก็คือความช่วยเหลือจากทางชาติตะวันตกแล้วก็สหรัฐซึ่งทางตะวันตกที่มีการคว่ำบาตรรัสเซียตอนนี้ก็ประสบปัญหาเช่นกันโดยสงครามในครั้งนี้นะครับส่งผลกระทบไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของทางยูเครนเองที่เป็นผู้ถูกรุกรานหรือแม้แต่รัสเซียผู้ที่เป็นผู้รุกรานหรือแม้แต่ประเทศต่างๆทั่วโลกตอนนี้กำลังได้รับผลกระทบจากสงครามที่เกิดขึ้นก็มีการพูดถึงนะครับว่าการที่ทางยุโรปคว่ำบาตรทางรัสเซียทำให้ทางยุโรปเนี่ยลำบากเองอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเมื่อมีมาตรการคว่ำบาตรออกมาครับทางยุโรปเนี่ยก็ต้องเตรียมใจรับมือว่าอาจจะเกิดวิกฤตกับทางยุโรปด้วยแต่พวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องทำเพราะพวกเขามองว่าสิ่งที่ทางรัสเซียทำอยู่มันไม่ถูกส่วนทางรัสเซียครับที่บอกว่าเป็นผู้ที่ส่งออกก๊าซรายใหญ่น้ำมันรวมถึงพวกธัญพืชและก็มีการส่งออกไปยังอินเดียไปยังจีนแต่คิดว่าพวกน้ำมันนะครับที่ขายให้กับอินเดียกับจีนจะได้ราคาปกติเหมือนที่ขายให้กับยุโรปหรือเปล่าเพราะตลาดการค้าของทางรัสเซียนะครับมันถูกบีบให้จำกัดลงหากสถานการณ์การรบยังคงยืดเยื้อมันก็ไม่ส่งผลดีต่อใครเลยครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัสเซียยูเครนหรือแม้แต่โลกใบนี้ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณทางภาคใต้ของทางยูเครนก็คือทางเคอร์ซอนก็มีการดวลเดือดระหว่างปืนใหญ่ของทางยูเครนกับปืนใหญ่ของทางรัสเซียและผลครับจบลงด้วยทางยูเครนนั้นสามารถจัดการปืนใหญ่ของทางรัสเซียได้เนื่องจากว่าทางยูเครนสามารถค้นหาตำแหน่งของปืนใหญ่ของทางรัสเซียได้ก่อนและก็ทำการระดมยิงจนปืนใหญ่ของทางรัสเซียนั้นเสียหายขอบคุณสำหรับการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ